ขอโอกาส ครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ คณะแม่ชีนะ และญาติโยมเนาะ ก็เป็นอย่างนี้ทุกวัน ก็มีคนมาถามว่าอยากทำโรงทาน จะทำยังไงติดต่อยังไง ที่นี้ทำโรงทานทุกวันว่างี้ นะ ทำทานทุกวัน ได้เลยไม่ต้องติดต่อ นะ มาทานได้เลยทีนี้ทุกวันทุกเช้า เนาะ จะทานจะทำความดีเนาะไม่ต้องไปเลือกวัน ไม่ต้องไปเลือกเวลานะ ทำได้เลยเนาะ เกิดอยากทำ เกิดศรัทธาเนาะ ไม่ต้องรอวันนั้นวันนี้นะ ที่ทำความเชื่อทำความชั่ว ไม่เห็นถามนะวันเลยวันเดือนปีเลยทำได้เลย ฮะ ทำดีก็ต้องทำเลยสินะ ไม่ต้องมีวันนั้นวันนี้นะ วันนี้วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ ก็ขอต้อนรับ แม่ชีใหม่ ที่บวชวันนี้เนาะ ชื่ออะไรไม่รู้ ฮะ ชื่อน้ำหวานว่างั้นโอ้โห ฮะ ชื่อน้ำหวาน เนาะ น้ำปานะนะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะนะ แล้ววันที่27นี้วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์จะบวชนาคบวชพระอีก7 รูปเนาะ บุคคลใดที่อยากเป็นเจ้าภาพนะ ร่วมนะในงานบุญนี้ก็ยินดีเด้อนะ อยากทำก็ทำอย่างนะ วันที่27บวชพระอีก7 รูปเนาะ วันนี้บวชชี1เนาะ ศาสนาพุทธนะชาวพุทธ หรือเรียกว่าพุทธบริษัทสี่นะ มีพระภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเนาะ ความงดงามแห่ง ศาสนานี้ถ้ามีกุลบุตรกุลธิดา นะ เข้ามาบวช มาศึกษา มาปฏิบัติ เป็นความงดงามความเจริญรุ่งเรืองของศาสนานะ ไม่ใช่วัตถุนะเพราะศาสนาคือคนนะ เมื่อศีลธรรมนะ เข้าสู่ถึงจิตถึงใจ ความศรัทธา เกิดขึ้นใส่ใจคนนะนั่นแหละคือความเจริญ ของศาสนา ศาสนาไม่ใช่วัตถุ ศาสนาคือใจคนคือคน นะ เพราะฉะนั้น วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะ ยินดีต้อนรับผู้ใฝ่ธรรม ไม่ว่าท่านจะเป็นใครมาจากไหน นะ เรามีจุดประสงค์ มีความเห็นอันตรงกันเนาะ ที่จะประพฤติปฏิบัติ ตามพระธรรมคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลวงตายินดีสนับสนุนยินดีเกื้อหนุน ไม่ว่าหญิงชายไม่ต่างกันหรอก ผู้หญิงบวชกับผู้ชายก็เหมือนกันแหละ จำไว้ นะ ผู้หญิงก็มีสิทธิ์นะ กิเลสตัวเดียวกัน ไม่เลือกเพศเลือกวัยไม่เลือกอายุนะไม่เลือกกาลเวลานั่นคือธรรมนะ เพราะฉะนั้น ทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำ นะ ตั้งอกตั้งใจ เนาะ ประพฤติปฏิบัติ นะ นำตนออกจากโลกที่ชั่วคือโลกแห่งกิเลส นะ โลกแห่งอารมณ์นะ อานาปานสติสมาธิ เป็นอาวุธ อันเลิศ นะ เป็นมงกุฎเพชรนะ ที่ทำลายกำจัดกิเลสได้หมดสิ้นนะ พระองค์ตรัสบอกพวกเราอยู่ตลอด นะตถาคตตรัสรู้ด้วยอานาปานสติสมาธิ นะเห็นไหม เพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปเชื่อความคิด นะที่ต่อต้านที่เถียง วางความคิดให้หมดมีสติแนบอยู่ในลมหายใจเข้าออกนั่น นะ ไอ้ความคิดนี่แหละนะ มันพาเกิดพาตายพาเป็นโน่นเป็นนี่อยู่พาทุกข์นะ เพราะไอ้ความคิดเรียกว่าสังขารนะ หลงสังขารนะหลงความคิดนี่แหละ มีพิษกว่าสิ่งใดนะ เพราะฉะนั้นนะ ขอให้ตั้งอกตั้งใจมีสติอยู่ในลมหายใจเกาะลมเข้าไว้ นะ อยู่ในฐานของอานาปานสติ หวังผลได้เลย นะ ไม่ต้องห่วง นะไม่ต้องไปรู้อะไรหรอกรู้แค่ลมมันนะ รู้แค่ลมหายใจเข้าออกนะมีสตินะ สมบัติทั้งโลก แม้แต่กายเราก็อาศัยชั่วคราว นะ แม้แต่ร่างกายเราเนี่ยนะ อาศัยแค่ชั่วคราวนะ สมบัติใดๆทั้งโลกย่อมคืนสู่โลกนะ และเราจะใช้สมบัตินี้ให้เกิดประโยชน์ต่อจิตต่อใจตัวเองนะ เลือกเอา จิตใจพวกเราเองฝึกเอง เขาเรียกอบรมจิตอบรมใจอบรมกายเนาะ อบรมจิตนะอบ ลมนะทั้งอบทั้งลมนะ ขอให้ทั้งอกทั้งใจเนาะ อานาปานสติสมาธิ นะ เป็นอาวุธ นะ บุคคลใดเจริญอานาปานสติสมบูรณ์แล้ว นะ สติปัฏฐานสี่ย่อมบริบูรณ์ โพชฌงค์เจ็ดย่อมบริบูรณ์วิมุตติย่อมบริบูรณ์นะ อานาปานสติสมาธินี่แหละนะ คือ ทางแห่งความดับทุกข์นะ ถ้าทุกข์มันดับแล้ว ไม่ต้องไปถามหาหรอกมันก็เป็นเองของมันหมดเลยไม่มีใครไปดับไปละไปวางหรอกเนาะ มันดับโดยอัตโนมัติมันเป็นโดยอัตโนมัติทุกอย่าง นะ ไม่ต้องไปคิดวางไปคิดแก้คิดไขอะไรดูลมอย่างเดียวนะสติเจริญเป็นมหาสติก็หมดเรื่อง สิ่งที่สำคัญก็คือสติตัวสติปัญญานี่นะ แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี นะ เพราะฉะนั้นนะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะยินดีต้อนรับ นะ ท่านจะเป็นใครมาจากไหนเนาะ มาเลยไม่เลือกอายุ ไม่จำกัดนะหลวงตายินดีนะ เป็นทาสรับใช้ศาสนานี้จนวันตาย นะ เพราะฉะนั้น นะ อย่าเสียเวลาเนาะ จะไปทางไหนก็เลือกเอา ก็ขอประกาศอนุโมทนาเมื่อวานนี้ โยมบีโยมต้นแล้วก็อะไรนะลูกชาย ฮะ ไททันนะ ถวายปัจจัยมา1 ล้านบาท สาธุ เมื่อวานนี้เนาะ ถวายปัจจัยหลวงตาสินทรัพย์ว่างั้น นะ1 ล้านบาท บริษัทน้ำมันพืชเกสร นะ แล้วก็ได้ถวายน้ำมันพืชเกสร เข้าครัวตลอดเนาะ เห็นไหม ก็อนุโมทนาสาธุการ ที่มีศรัทธา ต่อศาสนาเป็นผู้ ทนุบำรุงวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์อีกคนหนึ่งนะ คุณต้นคุณบี นะ คุณไททัน หรือใครวะ ไตเติ้ลกับไตตันโอ้โหมันตั้งชื่อลูกมันใครเป็นคนตั้งวะ ไอ้ต้นอีบีไอ้ไตตันไอ้ต้นอะไรเนี่ย เจ้าของน้ำมันพืช เกสรนะ ก็เป็นผู้ถวาย รถ ปิกอัพ มา7 คัน ร่วมกับเพื่อนๆด้วยเนาะก็ไม่รู้ใครเป็นไผ ก็ประกาศไปอย่างนี้ก็แล้วกัน นะ ทางวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็ ขออนุโมทนาสาธุการด้วยน้ำมันพืชเกสรเนาะสาธุ นะเผื่อได้อีกสักล้าน2 ล้าน รับไม่อั้นในต้นมันฟังอยู่อีบีเอ้ย กูรับไม่อั้นชั่วโมงนี้ กูกำลังร้อนเงินเลย นี่เห็นไหมคนดีก็ทำชั่วได้ยาก คนชั่วก็ทำดีได้ยากเหมือนกันนะ เขาเรียกว่า เป็นมิจฉาทิฏฐิกับสัมมาทิฏฐิไม่ว่ากัน อยากชั่วก็ทำเอาเองเนาะ อยากดีก็ทำเอาเองนะ ไม่มีเทวดาเทพเจ้าองค์ไหนมาดลบันดาลให้เราดีเราชั่วได้เรา มีแต่ตัวเรานั่นแหละเป็นผู้กระทำ เหตุเนาะ อ้าวตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตัง ตุมหังคิปะเมวะจมิจันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปรณโสยะธามณิโชติระโสยะธา อภิวาลนาสีอริสะนิจังวุตาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง ภาลังสาธุ